เจริญทางธรรมดีแล้วลูก อากงอาม่าอะไรจะได้กอบบุญหนูด้วย ตั้งใจทำดีๆ
ทีเดียวนั่นแหละ
ทีเดียวแหละทีเดียวทีเดียว
เอาแล้วเจ้าค่ะเงียบเงียบ
เด็กเงียบ
ว่าตาม
อินต้านว่าตามอาจารย์นะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
ว่าตามแมลงวันบนหัว
ไม่เป็นไรอาจตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจดีๆลูก
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงอดโทษ
จงอดโทษ
ในกรรมนั้น
ในกรรมนั้น
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งใจ
ตั้งใจ
บรรพชา
บรรพชา
ในศาสนานี้
ในศาสนานี้
กรรมนี้เป็นกรรมงาม
กรรมนี้เป็นกรรมงาม
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ในผลกรรมอันนี้ด้วย
ในผลกรรมนี้ด้วย
ขอกรรมนี้
ขอกรรมนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
แก่การแทงตลอด
แก่การแทงตลอด
อริยสัจสี่
อริยสัจ
ในธรรมวินัย
ในธรรมวินัย
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มิใช่ญาติทั้งหลาย
มิใช่ญาติทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
รับอนุโมทนา
รับอนุโมทนา
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
อุทิศให้แล้วในครั้งนี้
ให้แล้วในครั้งนี้
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
พร้อมเพรียงกันด้วยเทอญ
พร้อมเพรียงกันด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ อนุโมทนานะ
เอาไป
ให้เรามากก่อน
ให้อากงก่อนเรามากก่อนก็ได้แล้วก็
เรามาก
เรามาแล้วก็ไปให้อากงเลยเรารับแล้วก็ต่อไป
โอเคแค่
แล้วก็ให้แม่เธอ แล้วคนแล้วให้อาม่าเธออาม่าเธอเองแล้วก็พวกเราก็สาธุหมด
พอแล้ว